สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอา มาแล้วครับพี่น้อง หลังจากพักผ่อนเมื่อวานในมือหนึ่งมือนี้ เตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัว เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับเดินทางประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม โอ้น้องนั่ง แดนเซอร์เฮาซักผ้าซักแพร กำลังตื่นนะโอ้เมื่อคืนนี่พักผ่อนแบบ เต็มที่เลยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ่ะมื้อแลงอย่าลืมมาม่วนนำกันครับ อันนี้เป็น กล่องไมค์นะครับพี่น้องชัดเจนบ่ ครับโอ้ เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะครับเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ น้องๆกำลัง โอ้ อากาศดีครับพี่น้อง เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้ยอดเครื่องปั่นผ้า จานสีนมเป็นหยังน้อ
แต่ว่า
ซักผ้าเอามาสิท่านบ่ล่ะ
กำลังปั่นกำลังสิแล้วเรือสองนาที
มาเบิ่งแน่นี่ ชัดบ่
โอ้
ทันนะนะ
เสียวสัก
โอ้ยกลางคืนก็ชัดชัดเลย
ดี
แจ้งขนาดเลย
ขัดอยู่ถ่ายกันเพื่อน
เอา ขอบคุณพี่น้องมื้อแลงพ้อกันอยู่เขาสวนกวางเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศใหม่ๆ กำลัง สิอาบน้ำกันนะครับนี่คือห้องน้ำ น้องๆกำลังตื่นก็มีนะครับคุณ เอา เมื่อวานนี้บ่ได้คลิปเลยพี่น้องบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง อิหยังเลยนะครับ นี่กำลัง เป็นการเตรียมตัวนะครับนี่คือบรรยากาศบ้านพักนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้รถพ่อใหญ่แหลม รถพ่อแหลมนะครับ อืมตอนนี้ขึ้นแล้วพวกนี้ขึ้นรอแต่นี่ คือเป็นสีล่มๆพี่น้อง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ตอนมาครับ
ฮะ
ถึงแล้ว
พร้อมแล้ว เดินไปเบิ่งหม่องรถจอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้อง โอ้ย อ้าว นี่คือบรรยากาศ ตอนสายๆนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงนิดๆ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ทำความสะอาดรถกันสนั่นนะครับ หลังไปตั้งแต่อันก่อนปีใหม่พู้นครับ จนฮอด เกือบเดือนเมษา พู้น เอา ป๊าด จักเท่าใดเดือนเนาะ มีฮอดตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กเตอร์
มีฮอดตุ๊กตานี่พ่อใหญ่สุขนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อ
เก็บ
ผู้ที่ถูกเลขสี่หก
กวาดขยะครับ อยู่เต็มๆครับ
ถูกเต็มๆเดี๋ยวเขาบ่ขาย อ่ะอย่าลืมมาเหมือนกันพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอีกสักครู่ก็เดินทางนะครับ อีกสักครู่ก็เดินทางแล้วนะครับ ไปที่เขาสวนกวาง ขอนแก่นนะครับบ่ไกลปานใดนะครับไม่ไกลเท่าไหร่ ถึงร้อยโลบ่ เดี๋ยวไปถามพ่อใหญ่ดม หนึ่งสอง สามสี่ เอา รถอีกคันหนึ่งไปใส่พ่อใหญ่ดม
เพิ่นไปเช็คลมอาจารย์
อ๋อ
เช็คลม
เช็คลม เราจะออกกี่โมง
เพิ่นนัดสี่โมงครับ
อ๋อ เข้าไปจักกิโลมื้อนี่
เอาไป เขาสวนกวาง
ถึงร้อยโลบ่ บ่ถึงกับสูสีเนาะ
บ่ถึงบ่ถึงสูสี
ประมาณแปดเก้าสิบเนาะ
แม่นแม่น
เอาไปได้นอนรับฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
นอนหลับดีอยู่ครับ
อืม ผมก็นอนตั้งแต่สามสี่ทุ่มหลับ เอามื้อแลงมาม่วนนำกันพี่น้อง อากาศดีครับมื้อนี้เป็นสีร่มๆ ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งไปก่อนแล้วนะครับผมบ่เป็นนะ ทีมงานคอนวอยไฟแสงสีเสียงไปก่อนแล้วนะครับ อยู่ดีมีแห้งหมดสุผู้สุคนนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากโรค โควิด นะครับ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการ และก็มื้อแลงอย่าลืมมาม่วนนำกัน กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ เตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อม นัดสิบโมงตอนนี้กำลังเก้าโมงนะครับ อีกสักครู่ก็จะมากัน อู้หมากม่วงคือหมากแอปเปิล หมากม่วงก็คือหมากแอปเปิลนะฮะ นี่แหละอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ของอยู่ของกินบ่อืดบ่อยาก เป็นจั่งใดพี่น้องกล้องไมค์ชัดเจนบ่ คือสิชัดเจนอยู่เนาะ เอา คือสิชัดเจนอยู่ เปลี่ยนยางสี่เส้นให้กันเมื่อวาน
เปลี่ยนประชดเลข
เปลี่ยนประสดนี่แหล้ว Two move H S no moment H นะ Two move S เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็เดินทางนะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ ครับสนาม สุดยอดดีเลยครับ เดินกว้าง ให้เบิ่งบรรยากาศหม้องจอดรถเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ ครับ โอ้รถไผน้องคืองามแท้ สีเขียวๆนี่ รถผู้ใดคืองามแท้เนาะสีเขียวๆนี่ พ่อใหญ่ม่วน
โอ้ยยาว เป็นสัตว์ฟังเรื่องเองไปขึ้น
จะไปไสมาพ่อใหญ่ม่วน
ไปเอาซื้อน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
ซื้อมันเสียมันเครื่องเครื่องไทยมันเปลี่ยน
เอาคือว่าจะไปธุระไปพึ่งมาฮอดบ่
อืม
อืม เดี๋ยวสักครู่ก็เดินทางแล้วนะครับ
เอา ถ้าคนจะคู่แล้วผู้ซักผ้าเลย
สักครู่เนี่ยก็เที่ยงหมดแล้ว
ซักผ้าไว้เดี๋ยวยังไง
<laughs> เอา
เปลี่ยนซักผ้าไว้เดี๋ยวยัง
อ่าบ่ได้เข้ามาโดนกับสิหกในจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครบ สามหมื่น Subscribe นะครับผมจะมี การแจกเสื้อนะครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผมฝากพี่น้องอ่าซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครบ สามหมื่น Subscribe กับมีการแจกเสื้อเกิดขึ้นนะครับ อืม อ่ะไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมมีหยังหลายครับคลิปอยู่ดีกินดี อยู่ดีมีแห้งนะครับฮักแพงแบ่งปันบันผมกินแล้วก็มา บอกหน่อยเด้อพี่น้องว่ากล่องชัดบ่กล่องชัดเจนบ่นะครับผม ฮะกล่องอันนั้นมันชัดอยู่แล้ว เขามีแต่พระเอกด้วยนี่อันนี้พระโทด้วยนี่นี่ครับพระโทครับ
อันนี้พระทูครับเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเช็คอ่าหูเด้อว่ามันเป็นจังไดแน่
เป็นคุณออก
เช็คหูเวลาอันมันย่านหูมันอันตึงมันหยังหั่นน่ะอันนี้พระโทนะครับหล่อกว่าพระเอกอีกครับ
ปีนาเพศตายเป็นแถว
มื้อนั้นคืออันมื้อนั้นคือได้นอนหม้องนอนดีแท้
โอ้มื้อนั้นทดลองมันซื่อๆดอกว่ามัน
โอ้ยนึกว่าอันซุ่มอันมาเบิ่งหมอลำนอนเขาโอ้ยหมดสภาพคัก
นอนนอนนอนเฝ้ารถนอนเฝ้ารถนอนเฝ้ารถมอเตอร์ไซค์
บอดก็ย่างไปพอดี
นอนเฝ้ารถมอเตอร์ไซค์
บอดก็ย่างไปพอดี
นอนเฝ้ารถมอเตอร์ไซค์
เราเราไปแพ้เงินเราย่างเข้ามาพอดีเราว่าเอ้าผู้ใดนี่เราว่า
งาน บ่บ่ดังหลายบ่ดังหลายมัน
บ่ได้เว้าดังเว้าให้เพิ่นรู้จักหมดสามหมื่นคนนี่ล่ะ
บ่ ปาดปาดสามหมื่นคนบุญดีครับ
สามหมื่นคน
ปาติโต
ระวังไว้เด้อเจ้าเจ้าอย่าไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อข้อยออกคลิปเด้ออ่ะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับในช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผมมื้อแลงพ้อกันอยู่ที่เขาสวนกวางขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังแรงใจครับรักน้อยๆแต่รักทุกวันก็พอนะครับผมกับทีมงาน
แม่น อันขอแต่ว่าก่อน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อันนั้นก็พอนะครับมื้อแลงปิ้งไก่
อืม เออ
แจ็คปิ้งก็พอดอกไปเขาสวนกวางต้องไปกินไก่ย่าง
เออ ปวดขา
รถเก้าติ
อ่ะมื้อแลงพ้อกันครับพี่น้องคลิปนี้ไว้สั้นมิสกรสวัสดีครับสวัสดีครับ